ก็ไม่เจ็บเลยค่ะ คือตอนแรกก็กังวลว่าจะแบบเจ็บหรือว่ามีเสียวฟันอะไรไหมคะ แต่พอคุณหมอทำแล้วคุณหมอแบบมือเบามากค่ะ รู้สึกหายกังวลเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมุจิราใจดีนะคะ จูนเป็นคนไข้ของ Clearisma นะคะ วันนี้มาพบคุณหมอเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ มาติดปุ่ม Attachment นะคะ แล้วก็รับเครื่องมือค่ะ ก็ไม่เจ็บเลยค่ะ คือตอนแรกก็กังวลว่าจะแบบเจ็บหรือว่ามีเสียวฟันอะไรไหมคะ แต่พอคุณหมอทำแล้วคุณหมอแบบมือเบามากค่ะ รู้สึกหายกังวลเลยค่ะ ปัญหาที่จูนอยากจัดฟันที่นี่นะคะ เพราะว่าจูนรู้สึกว่าฟันเกค่ะ แล้วก็ฟันเรียงตัวไม่สวยค่ะ ก่อนที่จูนจะเริ่มจัดฟันนะคะ จูนก็ได้มีการหาข้อมูลนะคะ แล้วก็พบว่าในแต่ละที่อะค่ะ แบบราคาค่อนข้างที่จะสูงมากเลยค่ะ แต่ว่าโชคดีนะคะที่ได้มาเจอ Clearisma ก่อนค่ะ เพราะว่าราคานะคะคุ้มมากๆเลยค่ะ โดยส่วนตัวนะคะจูนเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ แล้วก็ไม่อยากที่จะเดินทางบ่อยๆในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะ จูนเลือกมาจัดฟันใสที่ Clearisma นะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือไม่เห็นตัวเหล็กดัดฟันค่ะ รู้สึกยิ้มสวยมั่นใจค่ะ แล้วก็เวลารับประทานอาหารก็ง่ายด้วยค่ะ แค่ถอดเข้าถอดออกแค่นี้เองค่ะ นี่ก็เป็นการจัดฟันใสครั้งแรกของจูนเลยนะคะ ก็รู้สึกว่าระยะเวลาที่ทำอะค่ะ รู้สึกเร็วกว่าที่คิดด้วยค่ะ อย่างตัวจูนนะคะ ก็รักษาเพียง หนึ่ง ปีกับอีก สอง เดือนเท่านั้นค่ะ และจูนก็ได้มาพบคุณหมอเป็นครั้งที่หนึ่งนะคะ ก็จะทำการเคลียร์ช่องปากค่ะ แล้วก็คุณหมอก็ได้มีการสแกนแผนสามมิตินะคะ เพื่อดูว่าการจัดฟันออกมาแล้วจะเป็นแบบไหนค่ะ ก็จะเห็นผลสแกนนะคะ ตั้งแต่เริ่มยังไม่จัด แล้วก็เห็นว่าผลออกมาแล้วฟันเรียงสวยยังไงนะคะ โดยส่วนตัวรู้สึกโอเคมากๆเลยค่ะ เพราะว่าได้ทราบระยะเวลารักษาที่แน่นอนด้วยค่ะ แล้วครั้งที่สองนะคะ ก็มาพบคุณหมอเพื่อติด Attachment แล้วก็รับเครื่องมือค่ะ และครั้งที่สามนะคะ ที่จะเข้ามาพบคุณหมอก็คือรักษาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังสนใจหรือว่ามองหาที่จะจัดฟันใสอยู่นะคะ จูนแนะนำนะคะที่ Clearisma เลยค่ะ เพราะว่าที่นี่คุ้มแล้วก็เป็นกันเองสบายมากๆเลยค่ะตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นนะคะ ราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ เป็นโปรรีวิวนะคะ ราคานี้นะคะ ราคาเดียวจบจริงๆค่ะ มาเป็นเคสรีวิวด้วยกันนะคะ จัดฟันใสเลือกเทคนิค Clearisma ค่ะ